ตื่นเต้นมากได้มาเพิ่มความสวยแบบสับๆจ้า เราเอารถมาจอดที่ตึกสยามสเคปนะคะ แล้วก็กดลิฟต์มาที่ชั้น แปด ถึงแล้ว Gemini Clinic ค่ะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ตกตะลึงกับความกว้างขวางห้องหัตถการและห้องทรีทเมนต์เยอะมากทำให้เราไม่ต้องรอคิวนานเลยอ่ะพักจิบน้ำกันแป๊บหนึ่ง ถึงคิวปุ๊บนะคะ เราก็เข้ามา consult กับคุณหมอ วันนี้เราเจอคุณหมอน้ำคนสวยนะคะ คุณหมอให้คำแนะนำให้ทำตัว Thermatics ค่ะ เพราะว่าก้าวมีปัญหาที่กระเปาะแก้มอีกแล้ว แล้วก็อยากให้รอยต่างๆเนี่ยดีขึ้น ตัว Thermatics นี่ตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าช่วยสลายไขมันยกกระชับ กระตุ้นคอลลาเจน พวกริ้วเล็กๆตามใบหน้าหรือแม้แต่รอยตามคอ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีเลยค่ะ ตอนแรกใจลึกๆยอมรับเลยว่ากลัวเจ็บ แต่พอไปทำจริงๆแล้ว ลองไปฟังดูค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกประมาณไหนคะ
อันนี้คือไม่เจ็บ
เลิศ
เออเลิศเหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ เพราะไม่เจ็บเลย ถ้าถามว่าเจ้า Thermatics ต่างจาก Thermage ยังไง ตัว Thermatics เนี่ยจะใช้คลื่นที่ไม่ลงลึกเท่า Thermage นะคะ คือ Thermatics เนี่ยจะลงไปที่ชั้นผิวหนังแท้หรือชั้นไขมัน ส่วนตัวคือชอบมากเพราะไม่เจ็บนี่แหละค่ะ คุณหมอมือเบา พี่ๆพยาบาลและเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีมาก เสร็จแล้วค่ะ ด้านบนนี้เป็นหลังทำทันทีนะคะ น่าจะยกขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตรงกระเปาะแก้มเนี่ยยกขึ้นแล้วก็ตึงขึ้นเลย และการทำ Thermatics จะเห็นผลลัพธ์ชัดที่สุดประมาณ แปด สัปดาห์ค่ะ วันนี้ประทับใจมากกับ Gemini Clinic ด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีระดับสากล มั่นใจปลอดภัยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำทุกขั้นตอน และที่สำคัญเดินทางง่ายมากๆค่ะ สนใจสอบถามที่ Gemini Clinic ได้เลยนะ